ในวโรกาส อันเป็นมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสาม พรรษา ใน สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปวงข้าพระพุทธเจ้าอันประกอบด้วยข้าราชการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมและศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ พร้อมครอบครัว ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยบุญญานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช จงอภิบาลรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของประสบกนิกรชาวไทยตลอดกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีธนกรจงอุตสาหผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่